หยุดเอาหยุดแล้วตั้งสติ ตั้งสติ คิดเอาคิดว่าจะเป็นไหม จะเป็นไหม ถามอย่าลืมถามคนรอบข้างเพิ่มข้อมูลชัวร์ชัวร์ ทำแล้วทำด้วยใจมันตัดสินใจให้ดี
สวัสดียามเจ๊าเจ้า คุณผู้ฟังตี้เคารพทุกท่าน รายงานตั๋วเจ้ากับรายการเล่าข่าวเจ๊านี้เน่อ จงจ๋ามาฮอดมาเติงกั๋นแล้วเรียบร้อยสำหรับวันสบายสบายจะอี้เจ้า เอาละ วันสบายนี่วันอะหยังจงจ๋า และยิ่งหยังเถิงสบายอะเนาะ เป๋นเพราะว่าอะหยังฮู้ก่อเจ้า อันจงจ๋า บ้านจงจ๋าฝนตกเจ้าตะคืนนะเจ้า ก็เลยแบบยังแควนกั๋นหน้อยอะเนาะ แต่ถามว่าลุกมาเจ๊ามาปุ๊บ <laughs> กะอันปิดพัดลมแต๊บแล้วหัวปี้หัวปังมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะเจ้า สนั่นปั่นปืนไม่เป๋นเจ้าเป๋นนาย แล้วก็ตาเจ๊านี้บ่ว่าจะใดเจ้า แต่บ่าเดี่ยวเนี้ยนะเจ้า บดๆ มืดๆ อะจืออะจือตี้บ่หันแดดกำเตื้อเนี่ยเนาะ อ้าว เพราะฉะนั้นใผมาแล้วรายงานตั๋วกั๋นหน้อยนะเจ้า ตี้ไหนเป๋นอย่างใดกั๋นพ่อง แจ้งเอิ้นกั๋นเข้ามาได้เลยเน่อ จงจ๋าอยู่พุ่มพร้อมกั๋นกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กับโครงการเจนเชื่อมใจ๋ฮู้เต้าตันป้องกั๋นบอกต่อเนาะ อยู่พุ่มพร้อมกั๋นกับผู้อำนวยการสถานีนะเจ้า ตี้ฮ่วมลิงก์สัญญาณกั๋นในวันนี้ในสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9 เจียงใหม่ แต่ว่าบ่ได้เฉพาะเจียงใหม่ แพร่สัญญาณกระจายไปกว่า 5 จังหวัดเจ้า เจียงใหม่ เจียงฮาย พะเยา ลำปาง ไม่ลำปางบ่มี มีละปูนแล้วก็แม่ฮ่องสอน <laughs> สีถ้าจะว้ายไปหาลำปางสักหน่อยเนี่ยเนาะ ขอบคุณเจ้า ช่องทางการไลฟ์ในวันนี้ทักทายปี้ช่อเอื้องกั๋นตวยเน่อนะเจ้า มาละเช็คสัญญาณผ่านตางช่องทางการไลฟ์เมื่อเรียบร้อยแล้วปลอดภัยดี ส่วนวิทยุเจียงใหม่เมืองงาม วิทยุสหกรณ์การเกษตรเจียงดาวก็แห่แหนแตนแต๊กั๋นยามเจ๊ายามงายแล้วเจ้า ขอบคุณนักๆ กั๋นเลย ตางห้องข่าวสมาคมมาแล้วสำหรับ 89.25 วิทยุคนฮักดินอำเภอฮอด รายงานตั๋วแล้วตวยเหมือนกั๋นนะเจ้า ขอบคุณดีเจนัทจาก FM 91.0 นะเจ้า ส่งอินโฟกราฟิกมาว่า เนี่ย จังหวัดละปูนแจ้งเตือนนะเจ้า ฝนตกหนักถึงหนักๆ และฝนตี้ตกสะสมอาจจะยิ่งหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากกั๋นได้นะเจ้า วันนี้ จ๋นเถิงวันผัดกั๋นเลย 10 11 12 แม่นเลยเจ้า ซึ่งก็มีข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาอู้จ๋ากั๋นเถิงเรื่องนี้กั๋นเหมือนกั๋นเนาะ เดี๋ยวเฮาแอ้ค่ะแม่แม่กอย ลุยกั๋นเลยดีกว่านะเจ้า กับข่าวเก๊าข่าวแรกในวันนี้ ก็ติดสถานการณ์สภาพอากาศ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากตังส่วนกลาง เปิ้นบอกว่าฝนตกทั่วไทย กรุงเทพฯ ปริมณฑลฝนร้อยละ 60 ของพื้นตี้กั๋นเลยนะเจ้า ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีก๋านพยากรณ์อากาศเนาะ 24 ชั่วโมงไปหน้าว่าประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็มีฝนตกหนักเป๋นซ้ำตี้กั๋นตวยนะเจ้า ตกหนักหนักบางพื้นตี้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ ภาคตะวันตกนะเจ้า ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องในบริเวณดังกล่าวนี้ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักเถิงหนักๆ แล้วก็ฝนตี้ตกสะสม ซึ่งอาจจะเยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นตี้ลาดตี๋นดอยแมะตังน้ำไหลก๋าย แล้วก็พื้นตี้ลุ่มกั๋นตวยนะเจ้า นี่คือเรื่องราวตี้นำมาฝากนำมาบอกกั๋นเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเจาะลึกกั๋นตี้ภาคเหนือนะเจ้า เปิ้นก็บอกกล่าวมาว่า วันนี้จ๋นเถิงวันตี้ 12 นะเจ้า จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 เถิงร้อยละ 80 ของพื้นตี้ หลังจากหั้นก็หยอดลงหน้อยนึ่งเจ้า เหลือร้อยละ 40 เถิงร้อยละ 60 ของพื้นตี้ แต่ในระหว่างนี้ก็จะมีตกหนักเถิงหนักๆ เป๋นบางพื้นตี้กั๋นตวยนะเจ้า อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 23 เถิง 27 องศาเซลเซียส แล้วก็เฉลี่ยสูงสุด 29 เถิง 37 องศา ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากั๋นตวยนะเจ้า เอาละ มาเถิงเรื่องราวอื่นๆ กั๋นพ่องนะเจ้า คุณผู้ฟัง วันนี้มีหลากหลาย ไปกั๋นตี้ข่าวใจ๋ดีใจ๋บานกั๋นก่อนเนาะ มีก๋านฮ่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนตี้นะเจ้า หื้อบริการกวดสุขภาพ และก็ฮักษาโรคทั่วไปนะเจ้า ตี้โฮงเฮียนบ้านแม่และ ตำบลห้วยห้อมเจ้า มูลนิธิโฮงยาสวนดอก โฮงยามหาราชนครเจียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ ร่วมกั๋นกับหน่วยทันตกรรมพระราชทาน คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ และก็มูลนิธิโครงการหลวง ได้ร่วมกั๋นออกหน่วยแพทย์เคลื่อนตี้ หื้อบริการกวดสุขภาพ และก็ฮักษาโรคทั่วไปแก่จาวบ้านกว่า 135 คนนะเจ้า ตัดติ่งเนื้อหนึ่งคน กวดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ๋หนึ่งคน แจกแว่น 80 คน ตัดผม 27 คนนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นกิจกรรมตี้ดีเนาะ และลงพื้นตี้ตี้บ้านแม่และ ตำบลห้วยห้อม อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นกิจกรรมพิเศษเนาะ ในแต่ละพื้นตี้ตี้เฮาบ่า เปิ้นฮ้องว่าหยังอะเจ้า ห่างไก๋จากก๋านบริการฮับบริการทางด้านสุขภาพ พอมีหน่วยลงพื้นตี้จะอี้ก็เลย โอ้ สุดยอดนะเจ้า ยกนิ้วกั๋นไปเลยเนาะ อุ้ย แต่ละวันนี้ช่องทางก๋านไลฟ์คึกคักคึกคักแน่ ทักทายก้ามปูเน่อ สวัสดีจ้าปี้จุ้ง สวัสดีจ้า ทักทายน้องแก้วตากั๋นตวยนะเจ้า ทักทายปี้จุ้งจาเน่อ ขอบคุณนักๆ กั๋นเลยนะเจ้า ตังจ๋อมตองฝนตกก่อจ้านะเจ้า เป๋นอย่างใดกั๋นพ่องแจ้งเอิ้นกั๋นเข้ามาได้เนาะ มา มาเถิงแหมนึ่งบริการนะเจ้า บริการกวดสารพิษพื้นตี้ฮิมน้ำกกฟรี คุณผู้ฟัง ตะวานี้นักวิทยาศาสตร์กองมาตรฐานคุณภาพน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะเจ้า เปิ้นได้ฮับกวดจุดตี้ 1 ศูนย์การแพทย์ไทย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์เฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อมพื้นตี้จุดตี้ 1 น้ำกก ซึ่งตางกระทรวงเนี่ยนะเจ้า เปิ้นมาทำการกวดคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนาะ และก็จะได้ฮับนะเจ้า ก๋านกวดสอบน้ำในพื้นตี้ตำบลท่าตอนในระยะเวลาประมาณ 1 เดือน เพื่อหื้อป้อแม่ปี้น้องมั่นใจ๋ว่าสารพิษในน้ำในแต่ละวันมีสารหนูมอกใด เป๋นอันตรายกาว่าปลอดภัย ซึ่งตะวานี้ก็ได้กวดลำน้ำกกตี้บ้านท่าตอน พิกัดจุดต้าจอดเฮือหางยาวของตำบลท่าตอน ปริมาณค่าสารหนูวัดได้อยู่ตี้ 0.0005 มิลลิกรัมต่อลิตร ทีนี้มันบ่ได้เป๋นค่าตี้เกินเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพแหล่งน้ำผิวดิน ทีนี้ทางด้านนักวิทยาศาสตร์กองมาตรฐานคุณภาพน้ำบาดาลเปิ้นก็แจ้งว่าป้อแม่ปี้น้องสามารถเอาน้ำในพื้นตี้ตี้กึ๊ดว่าจะมีสารพิษเอามากวดได้ตึงวันเลยเน่อนะเจ้า เปิ้นจะอยู่ประจ๋ำจุดตั๊ดเนี่ยเดือนนึ่ง บ่เสี้ยงสตางค์ตวยนะเจ้า และก็ได้ทำการกวดมาตั้งเมื่อวันตี้ 6 มิถุนา แล้วก็จะยาวจี้ไปจนถึงสิ้นเดือนปู้นเนาะ แล้วก็จะประจ๋ำจุดกวดนี่แหมเดือน ตังจาวบ้านตึง 16 หมู่บ้าน เปิ้นจะส่งน้ำผิวดินเจ้า บ่ว่าจะเป๋นน้ำกก น้ำในบ่อน้ำ ก็คือน้ำแม่เนาะ น้ำแม่ แล้วก็น้ำในบ่อน้ำบ้านเฮา แล้วก็น้ำในสวนในไฮ่ในโต้ง เอามาหื้อเจ้าหน้าตี้กวดได้ตึงวันนะเจ้า และก็เมื่อต๋อนต้นปี๋นะเจ้า เมื่อเดือนมีนา มีก๋านกวดค่าเกินมาตรฐานคุณภาพแหล่งน้ำผิวดินอยู่ตี้ 0.012 ตี้บ้านแก่งตุ่ม แล้วก็ 0.013 ตี้บ้านผาใต้ แต่ตะวาเนี่ยนะเจ้า อยู่ตี้ 0.0005 ก็แสดงว่าเอายังแควนกั๋นหน้อยนะเจ้า เปิ้นจะได้ฮับข้อมูลตี้แต๊ๆ จากเจ้าหน้าตี้ตี้มาอยู่ตั๊ดเนี้ยตึงวันนะเจ้า ส่วนก๋านทำประมงเปิ้นบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยบ่ค่อยมีใผลงน้ำเพราะกั๋วเรื่องสารพิษเนาะ แต่ก็มีซ้ำคนตี้บอก เออ บ่เป๋นหยังอะ ก็ยังเซาะว่าหาป๋ามากิ๋นกั๋นอยู่ แต่จะเอาไปขายก็บ่มีใผซื้อแหมละนะเจ้า เพราะว่าก็เกรงกลัวกั๋นไปเนาะ เอาละ ทีนี้ก็เลยจะต้องมีก๋านมากวดเช็คกวดสอบ แล้วก็หื้อข้อมูลตี้แบบตี้ถูกต้องกั๋นต่อเนื่องต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเจ้า จะต้องผ่านก๋านกวดสอบแบบแต๊ๆ ว่าๆ แล้วก็ส่วนของก๋านนำไปใจ๊ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำขุ่นอ้วนนัวจะอี้ เฮาก็บ่ได้เอามาใจ๊เนาะ แต่มันจะผ่านกระบวนก๋านในก๋านผลิตน้ำกั๋นก่อนถึงจะเอามาใจ๊ได้ อันนี้ก็จะอยู่ในภาคส่วนของเจ้าหน้าตี้ตี้เปิ้นจะบอกกล่าวค่าต่างๆ เหล่านี้กั๋นกับเฮากั๋นตวยนะเจ้า แต่ถ้าเกิดว่าป้อแม่ปี้น้องตี้ได้ติดต๋ามข้อมูลข่าวสารแล้ว แล้ว ได้นำเอาน้ำไปใจ๊กาอย่างกั๋น แล้วทีนี้ถ้ามันเกิดเอฟเฟกต์นะเจ้า เกิดเหตุก๋ารณ์เกิดขึ้นกับเฮา อย่างเช่นมันคันกา มันกายกา มันอย่างใดอย่างเบานี่นะเจ้า ก็ปรึกษาแพทย์นะเจ้า จะได้ทำก๋านฮักษากั๋นอย่างต่อเนื่องต่อไปเนาะ ด้วยความห่วงใยนะเจ้า 7 โมงกะแหม 41 นาที น้องแก้วตาบอกว่าตังจ๋อมตองฝนตกสักหน้อยเนี่ย มอกจุ่มๆ นะเจ้า ปี้จุ้งจ๋า <laughs> แต่คืนบ้านปี้จุ้งก็ตกเหมือนกั๋นนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าหยัง ดินก็จุ่มปอได้นะ แต่ว่าความฮ้อนอวมนี่ยังบ่ละไปตังใดเตื้อนี่นะเจ้า เออ ตะ มา ต่อเนื่องกั๋นตี้เรื่องราวนี้เจ้า สถานีตำรวจภูธรภูพิงคราชนิเวศ กวดขันก๋านแข่งรถในทาง แล้วก็ก๋านรวมกลุ่มของละอ่อนวัยรุ่นนะเจ้า ซึ่งเมื่อตะวานนี้ สถานีตำรวจภูธรภูพิงคราชนิเวศจังหวัดเจียงใหม่ โดยก๋านอำนวยก๋านของพันตำรวจเอกมนัสชัย อินเถื่อน ผู้กำกับนะเจ้า และเจ้าหน้าที่ตี้เกี่ยวข้องเนาะ เปิ้นก็ได้ฮ่วมกั๋นกับก๋ำลังสายตรวจนะเจ้า 4 เขต 8 นาย ออกกวดขันก๋านแข่งรถในทาง แล้วก็ก๋านอยู่กั๋นเป๋นหมู่เป๋นจุมของละอ่อนวัยรุ่นนะเจ้า มีก๋านป้องกั๋นปราบปรามอาชญากรรมในพื้นตี้ตี้ฮับผิดชอบ ปรากฏว่าเปิ้นกวดยึดรถเครื่องได้เถิงเจ็ดคันเนาะ ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต๋ามกฎหมายกั๋นต่อไป ก๋านแข่งรถขี่รถในทางก็คือ ไอ้นะเจ้า ถนนหนตางตี้เฮาใจ๊กั๋นอยู่เป๋นประจ๋ำเนี่ย แต่ละอ่อนเขาบ่ได้ขี่เพื่อตี้จะเป๋นยวดยานพาหนะปกติธรรมดา แต่ว่ามาแข่งกั๋นนะเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงดึกดื่นกลางคืน เงียบสงัดดักวิดดักบอยแล้วก็แบนแบนแบนกั๋น แม่เป๋นเจ้าเป๋นนายตันนะต่อ ก็เลยจะต้องมีก๋านกวดขันกั๋นต่อไปนะเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งก๋านใจ๊รถใจ๊ถนนนะเจ้า เพราะว่าก็จะต้องแบบมีคนตี้เปิ้นไปเยียะเวียกเยียะก๋านเมื่อค่ำเมื่อคืนกาอย่างกานะเจ้า อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้กั๋นนักหนาปาป้าเนาะ ระมัดระวังกั๋นตวยนะเจ้า ตั้งก้าหัวแสนเจ้า ล่าหนุ่มม้งโหดฆ่าสองศพ หลังจากตี้ระดมกั๋นเซาะตวยหาก็ยังบ่ปะ บ่มีวี่บ่มีแววกั๋นเตื้อนะเจ้า คนฮ้ายได้ก่อเหตุฆ่าเมียกับน้องเมียต๋าย อันนี้จุ้งนำเสนอข่าวตะวันวาเนาะ แต่ก็หลบหนีออกจากตี้เกิดเหตุ ตี้เกิดเหตุอยู่พิกัดบ้านร่มฟ้าผาหม่น หมู่ 15 ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น หลังจากได้ฮับแจ้งเปิ้นก็ระดมก๋ำลังกั๋นเซาะตวยหา ก๋านปฏิบัติก๋านไล่ล่าเตื้อนี้ค่อนข้างตุ๊กข์ยากลำบากกั๋นหน้อยนะเจ้า เพราะว่าจุดเกิดเหตุตี้คนฮ้ายฆ่าเนี่ยนะเจ้า เขาได้ใจ๊ความชำนิชำนาญหลบหนีไป แล้วก็เป๋นพื้นตี้ดอยผาหม่น และดอย คุณผู้ฟังเจ้า ลิงก็ลิง จิ๊งก็จิ๊งนะเนาะ แล้วก็เป๋นดอยตี้เกิ้งระหว่างชายแดนไทยกับลาว เยียะหื้อก๋านติดต๋ามก็ตุ๊กข์ยากลำบาก และตี้สำคัญก็คือคนฮ้ายมีปืน แล้วก็เกยขู่ฆ่าญาติปี้น้องกู้คนตี้เกยกีดขวางกีดกั๋น บ่หื้อคืนดีกั๋นกับเมียนะเจ้า จ๋นเยียะหื้อบรรดาผู้นำแล้วก็จาวบ้านก็เลยเอาละ อยู่กั๋นบ่ม่วนบ่งันแล้วเจ้า ทีนี้ ล่าสุดชุดปฏิบัติการติดตามทอมตวยคนหายนำโดรนนะเจ้าโดรนเนาะอากาศยานไร้คนขับนะเจ้ามีการกวดจับความฮ้อนบริเวณป่าแมะหมู่บ้านแต่ปรากฏว่าก็ยังบะปะบะหันเตือนนี่นะเจ้าแต่ทีนี้ คนหายนะเจ้าหลบหนีไปคุณผู้ฟังเจ้าใช้เวลาตึงเมื่อวันตึงเมื่อคืนทีนี้ทางพนักงานสอบสวนเปิ้นก็จะขอหมายจับนะเจ้าและเปิ้นก็ตั้งก้าหัว100,000เลยคือถ้าเกิดว่าปะหันและบอก ก็โดนรวบตัวกันไปพร้อมกับก้าหัวนำจับทีนี้พอวางค่าหัวจะอี้แล้วบอกก็จะได้มีคนได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตากันต่อเนื่องนะเจ้าอันนี้คือมันโหดกันของแท้นะฆ่ากันแบบ ใจบดีเนอะคุณผู้ฟังเจ้าอ่ะ ต่อกันมาที่เรื่องของ เบาะแสคนหายเหมือนกันเจ้าเรื่องราวนี้เนี่ยต่อวานนี้มีการวิ่งราวทองเยาวราชที่ป่าซางเนาะตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับ 20,000 แล้วเจ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพิกัดฮ้านทองเยาวราชอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนคนหายจากภาพในลักษณะเป็นป้อจายวัยกลางคนอายุน่าจะประมาณ40ขึ้นไปนะเจ้าตัวใหญ่ๆสูงๆคนระวังใส่หมวกแก๊ปสีดำเสื้อยืดสีน้ำเงินและก็ปกทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีกรมท่ากำหนึ่งใส่เตี่ยวขายาวใส่เกิบผ้าใบสีน้ำเงินนะเจ้าและก็ ใจรถเครื่องสีแดงเนาะมีสารหน้ารถมีหมายเลขทะเบียนตัวคุณผู้ฟังเจ้าคสว126เชียงใหม่ซึ่งผู้เสียหายยืนยันว่าเป็นรถเครื่องที่ถูกลักจากกาดนัดต้งฟ้าบดแล้วก็เป็นคนหายคนเดียวกันเลยถ้าเกิดว่าปะหันนะเจ้าเปิ้นบอกว่าจิแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรป่าซางกำเตอะนะเจ้า 053-521-042 เจ้า 053-521-042 ไผ่ชมไลฟ์กันอยู่ประเดี๋ยวนี้นี่ก็จะมีรูปพรรณสันฐานของคนหายนะเจ้า เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยทองหนัก5 บาท 2 เส้นน่ะถูกเปียไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะเจ้าอ้าวเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ใครจะใส่ทอง ระมัดระวังกันตัวเจ้ามันมีแบบนักหนาป่าป้านเนาะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วก็เก็บไว้เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าดีกว่าแต่วันนี้อุกจากกันกับพี่สาวนะเจ้าที่ออฟฟิศเนาะเปิ้นก็บอกว่าบรรณาจะใส่แล้วทองแต่ไอ้การที่จะบอกห้อยพระเลยนี่ก็จะบ่ได้แหมละไอ้นะเจ้าก็เลยใช้วิธีการเอาสร้อยเงินมาใส่เนี่ยอันนี้ก็จะยังแควนกันไปหน่อยเนาะคุณผู้ฟังแล้วก็พยายามที่จะปกป้องตัวเก่าตาแวดงอนกันหน่อยช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจกันอย่างขั้นว่าแล้วก็โจรผู้ร้ายก็ชุกชุมแต่ว่าคนที่บ่เคยเป็นโจรผู้ร้ายเลยบ่เคยสะจากบ่เคยเปียพอมาในยุคนี้เนี่ยก็คือเนาะคุณผู้ฟังเจ้ามันก็อาจจะมีแบบเกิดเหตุโจรหน้าใหม่เกิดขึ้นแหมปะเลอะปะเตอระมัดระวังตัวเก่าให้ดีนะเจ้าด้วยความห่วงใยเนาะทักทายไอ้ประสบโชคกันตัวนะเจ้าสวัสดีครับจากจอมตองตัวตึงหมู่2บ้านหลวงมาและเนอรายงานตัว <laughs> อัน เภสัชน็อตถามว่ามีหนังเรื่องอะหยังเข้าใหม่พ่องเจ้าเอาละกำนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปสู่ภาคบันเทิงตอน9 โมงได้ก็เจ้าหมอน็อต <laughs> ช่วงนี้มีแบบปะเลอะปะเตอนะเจ้าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหนังต่างแถบต่างประเทศเนอะเอาละเดี๋ยวติดตามกันต่อนะเจ้าในช่วง9 โมง <laughs> เดี๋ยวจงจะเล่าให้ฟังงวยปิ๊กมาเรื่องราวของฟาร์มหมูเจ้า เปิ้นบอกว่าแต่วันนี้ได้นำเสนอข่าวไปว่ามีการเผาซากหมูเนาะคุณผู้ฟังเจ้าตึงตี้ฝังกลบตึงตี้เผาแล้วก็เผาวันค่ำคืนหุ่งปะโทควันกุควันกุ้มสับมาอ่อยๆฟาร์มหมูในพื้นที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวเปิ้นบอกว่าเนี่ยเป็นข้อมูลมาจากเครือข่ายบริษัทดังมีการรายงานความคืบหน้ากรณีฟาร์มหมูในพื้นที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยาถูกตั้งข้อสังเกตจากชาวบ้านถึงการจัดการกับซากหมูตายแบบนักหนาปะป้านกองโคโคโคนล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลนี้นะเจ้าฟาร์มเนี่ยมีการจดทะเบียนตั้งเมื่อปี62ละนะเจ้าและก็มีที่ตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ที่ตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ และทีเนี้ยบริษัทนี้ประกอบกิจการกับการเลี้ยงสัตว์ประเภทอื่นๆนะเจ้าและก็เริ่มดำเนินการแปลงฟาร์มหมูในพิกัดตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวในช่วงปี 6667 ทีนี้มีกำลังในการเลี้ยงหมูนะเจ้าปะโท 5,000 ตัวมีโฮงเฮือนอยู่8หลังปะโทฟาร์มใหญ่เลยคุณผู้ฟังเจ้าแล้วก็ดำเนินการในลักษณะของฟาร์มลูกเล้าในกลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่ในการผลิตอาหารของประเทศทีนี้ภายหลังจากที่มีการปรากฏภาพว่ามีการจัดการซากหมูด้วยวิธีการเผาแล้วก็การฝังซึ่งมันบ่เป็นไปตามหลักสุขาภิบาลเจ้า ทางบริษัทเปิ้นก็เลยส่งเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์แล้วก็ให้คำมั่นว่าจะดำเนินการตามหลักสุขอนามัยแล้วก็แนวทางการควบคุมโรคในสัตว์อย่างเข้มงวดต่อไปทีนี้กรณีนี้นะเจ้าบ้านก็ยังคงเกาะติดอย่างใกล้ชิดแล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานนะเจ้าเข้ามาพอกอยบอกว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขแล้วก็ปศุสัตว์เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบแบบละแต่ว่าเพื่อป้องกันผลกระทบต่อชุมชนที่อยู่แวดฟาร์มโดยเฉพาะความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับแหล่งน้ำและระบบนิเวศท้องถิ่นอันนี้สำคัญก็ต้องฟังเจ้า ก็ถ้ามันลงน้ำแล้วบ่อนี่นะ นะมันกดบ่ม่วนบ่งานใจบ่ดีกันของแต่จ้ะเหมือนกับเรื่องราวของน้ำกกที่บอกว่ามันมีสารหนูเนาะแล้วก็มันมาจากต้นน้ำกกเนาะในที่ประเทศเมียนมาอ่ะเฮาก็เนาะใจบ่ดีคนว่าฟังเจ้าทีนี้พอความใจบดีเปิ้นก็บ่อดบ่ได้แล้วเนอะปะไหนๆก็ไหนๆแล้วชุมชนช่วยกันก่อนนะเจ้า7ชุมชนหิมน้ำกกเปิ้นมีการตั้งวงเสริมทักษะและก็แปลงแผนแจ้งเตือนฮับมือกับน้ำท่วมแล้วก็เรื่องของสารโลหะหนักเนาะแต่วันนี้ที่โรงเรียนแม่น้ำโขงอำเภอเจียงของจังหวัดเชียงรายเปิ้นเป็นเครือข่ายข้อมูลอุทกภัยแม่น้ำกกนะจ๊ะมูลนิธิพัฒนาชุมชนและเขตภูเขาเปิ้นได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะในการฮับมือภัยน้ำท่วมให้กับ7ชุมชน ชุมชนเจตตี้นะเจ้า สุดลำน้ำกกกั๋นเลยเนาะ จากชายแดนเมียนมาตี้ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเจียงใหม่ จ๋นผดจดอำเภอเมืองเจียงฮาย มีผู้เข้าร่วม 35 คน ทีนี้ทางด้านประธานกลุ่มรักเชียงของเปิ้นบอกว่าปัญหาน้ำโขงบ่าเดี่ยวนี้มันเป๋นประเด็นสารพิษโลหะหนักปนเปื้อน อันเนื่องมาจากก๋านแป๋งเหมืองตี้ต้นน้ำในพม่า และตังชมรม ตังสมาคม เดี๋ยวก่อนเนาะ เปิ้นบอกว่า เครือข่าย ตังเครือข่ายเปิ้นก็เลยมีก๋านติดต๋ามกั๋นมาตลอด มีก๋านส่งเสริมก๋านเฮียนฮู้ของเยาวชนแล้วก็ชุมชน โดยกวดคุณภาพน้ำในแม่น้ำโขง จากสบรวก อำเภอเจียงแสน ถึงเจียงของ เจียงฮาย ประเด็นแม่น้ำโขงบ่าเดี่ยวนี้ก็ เอ๊ะ มันบ่ไป มันบ่คืบหน้าไปตางใดอะเจ้า เหมือนกับว่าปัญหานี่มันบ่รุนแรงกะอะ และก็เลยบอกว่าอันเอาอี้ เฮาจะต้องมีก๋านเพิ่มเติมเรื่องของก๋านมีส่วนร่วมของประชาชนแล้วก็ชุมชน ในก๋านร่วมกั๋นฮับมือนะเจ้า ก๋านฮับเรื่องราวต่างๆ ตี้เกิดขึ้นเนี่ยเนาะ และทีนี้เนี่ยพอมีก๋านเปาะฮอมตั๋วกั๋นระหว่างสมาชิกในชุมชนเลยอย่างก๋านในก๋านหวงแหนนะเจ้า ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ก๋านดำเนินชีวิตเนี่ย จงจะว่ามันน่าจะมีก๋านขับเคลื่อนอะหยังดีๆ กั๋นอย่างต่อเนื่องต่อไปนะเจ้า เอาละปะ เข้าสู่ในช่วงของข่าวยกสองกั๋นแล้วเจ้า 7 โมง 50 นาที ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนหลักในช่วงนี้กับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เน่อเจ้า มา เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป๋นสกู๊ปพิเศษนะเจ้า จะได้นำมาบอกกล่าวคุณผู้ฟังกั๋น ไปตั้งเก๊ากั๋นเลยเจ้า
สถานีเตือนภัย รู้เท่าทันภัยใกล้ตัวจากแอปกู้เงินเถื่อนที่หลอกให้คนเดือดร้อนทั่วประเทศ ถ้าคุณเผลอใช้แอปกู้เงินเถื่อนแล้วถูกข่มขู่ ถูกทวงหนี้โหด หรือโดนประจานผ่านโซเชียล ไม่ต้องกลัว คุณมีสิทธิ์ตามกฎหมาย และสามารถดำเนินการตามขั้นตอนนี้ได้ทันที 1. หยุดจ่ายทันที และโทร 1213 สายด่วนของธนาคารแห่งประเทศไทย หรือ 1443 สายด่วนบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด หรือ SAM เพื่อขอคำแนะนำ 2. ถ้าถูกข่มขู่หรือละเมิดสิทธิส่วนตัว เช่น แอบใช้ข้อมูลทวงหนี้ แจ้ง 1599 หรือแจ้งตำรวจทันที 3. อย่าลืมติดตามข่าวสารและโครงการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ เช่น การไกล่เกลี่ยหนี้ และอย่าลืมแจ้งความดำเนินคดี ทำตาม 3 ขั้นตอนนี้ให้ครบ 1. ทำบัตรประชาชนใหม่ ป้องกันมิจฉาชีพเอาไปใช้แอบอ้าง 2. รวมหลักฐาน เช่น สเตทเมนต์รายการเงินเข้าออก แอปแชทการทวงหนี้ หรือสัญญาปลอม 3. นำไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน จำไว้ครับ เงินด่วนนั้นดีได้ แต่ต้องถูกกฎหมาย และไม่มีดอกเบี้ยโหด ไม่มีการข่มขู่ ถ้าไม่มั่นใจ อย่าโหลด อย่าโอน สถานีเตือนภัย สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9 เชียงใหม่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวเคยตกเป็นเหยื่อ แชร์ความรู้ตอนนี้เพื่อปกป้องคนรอบข้างไว้ก่อนนะครับ
แชร์ก่อนจะได้ปลอดภัยนะเจ้าคุณผู้ฟัง ก้อยๆ บอกกั๋นไปวันละเล็กวันละน้อยเนาะ และถ้าเกิดว่าบอกกั๋นไปแล้วเรียบร้อย เฮาก็จะได้แบบขยายผลต่อ เพื่อที่จะได้ปกป้องป้องกั๋นคนตี้เฮาฮักกั๋นตวยนะเจ้า ด้วยความห่วงใย 7 โมงกับแหม 53 นาทีเจ้า มามีแหมสะปะเรื่องราวข่าวสารเนอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการทหารพันธุ์ดีเจ้า มีการจำหน่ายผลผลิตผักปลอดสารพิษเนาะ อันนี้เป๋นเรื่องราวตี้ดี โครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกตี้ 37 เจ้า มีก๋านจำหน่ายผลิตผลผักปลอดสารพิษ แล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปเนาะ ของตึงโครงการ แล้วก็ภาคีเครือข่ายชุมชนสันบ่อแฟน อำเภอพานเจ้า เอามาจำหน่ายให้กับป้อแม่ปี้น้องประชาชนในราคาถูก อย่างเช่น เอาผักปลอดสารมาจ้วยเหลือป้อแม่ปี้น้องหลังจากน้ำท่วมกา จ้วยบรรเทาความเดือดร้อน ก๋านลดภาระค่าใจ๊จ่ายในครัวเฮือนกา ตี้บริเวณศูนย์ก๋านก๊าเซ็นทรัลพลาซาเจียงฮายกู้วันศุกร์เลยนะเจ้า แล้วก็สามารถเอามาจำหน่ายเป๋นรายได้หื้อกับโครงการได้เป๋นอย่างดีเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียนเจิญกั๋นได้ ใผตี้อยู่ตังเจียงฮายนะเจ้า เซ็นทรัลเจียงฮาย ไปแว่อุดหนุนกั๋นหน้อยนะเจ้า กับโครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกตี้ 37 นะเจ้า รับรองว่าปลูกผักปลอดสารพิษแน่นอนเนาะ ขอบคุณนักๆ เลยเจ้า ตังจังหวัดแป้มีก๋านเยี่ยมหื้อกำลังใจ๋ครอบครัวแฮงงานไทยจาวจังหวัดแป้ตี้ถูกยับเป๋นตั๋วประกั๋นในช่วงเหตุก๋ารณ์ความบ่สงบตี้อิสราเอลนะเจ้า ซึ่งตะวันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดแป้ก็ได้ฮับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดนำหน่วยงานในสังกัดนะเจ้า ในกระทรวงแรงงานลงพื้นตี้หมู่ 11 ตำบลร้องกวาง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแป้ เยี่ยมหื้อกำลังใจ๋กับครอบครัวนะเจ้า ซึ่งก็ยังคงมีควันหลงเนาะ คุณผู้ฟัง สำหรับเหตุก๋ารณ์ตี้เกิดขึ้นนะเจ้า ส่งกำลังใจ๋หื้อกั๋นกับกู้ครอบครัวกั๋นตวยกั๋นแล้วกั๋นเนอะ เลขา สทนช. เจ้า มีก๋านเกียมเฝ้าระวังน้ำวันนี้จนถึง 13 มิถุนายน เพราะว่าประเทศไทยมีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นทั่วทุกภาค แล้วก็จะได้บริหารจัดการเนาะ อย่างเช่นจะต้องพร่องน้ำในเขื่อนก่อ หรือว่าก๋านระบายน้ำ หรืออะหยังจะใดก่อ เพื่อจะได้ นึ่ง กักเก็บน้ำ สอง บ่หื้อมันล้นสปริงเวย์ จะได้บ่ต้องเกิดน้ำท่วมน้ำอะหยังกาเจ้า และเพราะฉะนั้นก็เลยตังทีมงาน หน่วยงานต้องใจ๊กำนี้ หน่วยงานของตังภาครัฐเปิ้นก็จะได้จ้วยผ่อจ้วยกอยหาหมู่เฮาเขานะเจ้า ก็เกาะติดสถานการณ์กับตี้ความคืบหน้าตี้มันจะเกิดขึ้นกั๋นตวย ผ่านหลากหลายช่องทางก๋านติดต๋ามนะเจ้า แล้วก็ช่องทางเล่าข่าวเจ้านี้ก็เป๋นแหมช่องทางนึ่งเนาะ ส่วนของจังหวัดนะเจ้า เกียมติดต๋ามฮับฟังความคิดเห็นในก๋านขุดลอกลำน้ำปิง ซึ่งตะวันนี้ตี้ห้องประชุมเทศบาลตำบลหนองหอยเจ้า ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกั๋นกับรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าสำนักงาน ปภ. ผู้แทนโครงการชลประทาน และก็หน่วยงานตี้เกี่ยวข้องมีก๋านประชุมกั๋นเจ้านะเจ้า ในก๋านติดต๋ามความก้าวหน้า ฮับฟังความคิดเห็นเนาะ แล้วก็สร้างความร่วมมือในก๋านป้องกั๋นแก้ไขปัญหาสำหรับอุทกภัยน้ำปิงเอ่อล้นตลิ่งนะเจ้า ตึงป้อแม่ปี้น้องผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แล้วก็กลุ่มผู้ใจ๊น้ำกั๋นตวยนะเจ้า สุดยอด ตะวันนี้ตังจังหวัดละปูน ตังจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็แหมหลากหลายจังหวัดนะเจ้า มีก๋านจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทรนะเจ้า ประจ๋ำปี๋นี้กั๋นตวยเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีหน่วยงานตึงภาครัฐภาคเอกชนนะเจ้า ในก๋านรำลึกนึกถึงวันอานันทมหิดลนะเจ้า วันตี้ 9 มิถุนายนของกู้ปี๋กั๋นเลยเจ้า ซึ่งแน่นอนว่าเป๋นพระองค์ทรงเป๋นพระราชปณิธานนะเจ้า ในก๋านพัฒนาวงการแพทย์ แล้วก็ก๋านศึกษาด้านก๋านแพทย์ของประเทศไทยเจ้า สุดยอดกั๋นไปเลยเน่อ เอาละ ก่อนตี้จะร่ำลานะเจ้า ข่าวฝากประชาสัมพันธ์เน่อ คุณผู้ฟังเจ้า 20 21 มิถุนายน 21 22 มิถุนายนเจ้า วันเสาร์วันติ๊ดหน้าปู๊น เดี๋ยวเสาร์นี้ 14 เนาะ เสาร์หน้าปู๊นนะเจ้า ไปปะกั๋นตี้เซ็นทรัลพลาซ่าเจียงใหม่แอร์พอร์ตนะเจ้า หรือว่าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนี่ละเน่อ จั๊น 3 ทุกท่านเจ้า สามารถเข้าร่วมกิจกรรมงานสัปดาห์เภสัชกรรมประจำปี๋ 2568 กั๋นเลยเนาะ กั๋นถ้าเกิดว่าเฮาต้องก๋านเรื่องหยูกเรื่องยา บ่ดีซื้อยากาดก้อมนะเจ้า ไปซื้อยากับเภสัชกร ซึ่งเภสัชกรเปิ้นจะมีก๋านแนะนำข้อมูลตี้ดี เพราะฉะนั้นเฮาไปผ่อกอยกั๋นลอว่า เอ้ย ตางด้านเภสัชกรเนี่ยนะเจ้า เปิ้นมีกิจกรรมพิเศษอะหยังเนาะ บ่ว่าจะเป๋นก๋านเสวนา ก๋านหื้อความฮู้ต่างๆ นะเจ้า เพราะฉะนั้นมีปัญหาเรื่องราวของยาต้องไว้ใจ๋เภสัชกรเต้าอั้นนะเจ้า ซึ่งแน่นอนงานนี้เป๋นงานใหญ่จัดกั๋นขึ้นสำหรับงานตี้มีจื้อว่า Pharmacist Anywhere เภสัชกรใกล้คุณนะเจ้า ไปฮ่วมงานกั๋นก่อนวันเสาร์วันติ๊ดหน้าตี้เซ็นทรัลแอร์พอร์ตจั๊น 3 เน่อนะเจ้า ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเภสัชกรน็อตกั๋นตวยนะเจ้า ได้มีข้อมูลมาแจ้งเอิ้นกั๋นเนาะ ส่วนวันนี้สองพิกัดพื้นตี้กับงานบุญนะเจ้า งานบุญแรกกั๋นเลยตี้วัดอมรารามสันอุ้ม ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า มีก๋านจัดงานสรงน้ำพระธาตุเน่อ วันนี้ปะกั๋นนะเจ้า ตี้วัดต๋อน 9 โมงเกิ่งมะงายเป๋นต้นไปเนาะ ส่วนแหมนึ่งพิกัดพื้นตี้ก็คือตำบลป่าหุ่ง อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮายนะเจ้า มีก๋านจัดงานบุญกั๋นแล้วสำหรับวันนี้ไปฮ่วมบุญกั๋นได้เลยนะเจ้า ตั้งเก๊าเนี่ย หลังจากตี้ข่าวจุ้งก่ำลังเริ่ม 7 โมงเกิ่งนะเจ้า ก็มีก๋านแห่เครื่องสักการะกั๋นแล้วเรียบร้อยเนาะ และก็เฮาไปฮ่วมบุญกั๋นนะเจ้า ในวันนี้ตั้งเก๊า 8 โมงมะงายเป๋นต้นไปนะเจ้า ก็จะมีก๋านถวายผ้าห่มพระธาตุกั๋นตวยเนาะ อันนี้คือสองงานบุญตี้เกิดขึ้นกั๋นในวันนี้เลยนะเจ้า ส่วนแหมนึ่งพิกัดเนาะ วันนี้วันตี้หยัง วันตี้ 10 อ่ะ เดี๋ยววันพูกจุ้งเอิ้นแหมยกแหมรอบนึ่งนะเจ้า ตี้ตำบลป่าหุ่ง เฮาปะกั๋นตี้ เพราะว่ามีกิจกรรมองค์การบริหารส่วนตำบลเคลื่อนตี้ฮับชำระภาษีนอกสถานตี้กั๋นเนาะ อ่ะ เวลาเสี้ยงเลี่ยมแลดละเจ้าวันนี้ เดี๋ยวปารายก๋านร่ำลากั๋นไปก่อน วันพูกมะงายปะกั๋นเจ้า วันพูกบ่มีไลฟ์เน่อ ปะกั๋นแหมกำวันผัดวันศุกร์นะเจ้า จันทร์ ก๋าน ผัด ศุกร์ ปะกั๋นตึงไลฟ์ ตึงหน้าปัดวิทยุ ส่วนวันปุ๊ดนี้หน้าปัดวิทยุถ้ากอยกั๋นอยู่แล้ว ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ขอบคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมสองช่องทางในการติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะเจ้า ขอบคุณทุกท่านทุกคน ก่อนตี้จะมีอะหยังเกิดขึ้นไปนักเลยนี้ จ้งจาร่ำลากั๋นไปก่อน <laughs> เวลาจ้วนมา ปี้เจี๊ยบ ณัฐฤทัย ทวีฤทธิ์กุล จ้งจา ปุชยา พร้อมน้องทีมงานปิ๊กแล้ว สวัสดีเจ้า
ตั้งสติ ตั้งสติ คิดเอา คิดว่าจะเป็นไหม ถามอย่าลืม